โยธินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ต่อยว่าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ผมลืมแล้วเอาจริง
วันที่ 4วันที่ 4 เดือนนี้เลยครับ
4 เดือน
พรุ่งนี้ครบปีพอดี
โอ้ พรุ่งนี้
ครบ1ปีพอดีที่ไม่ได้ต่อยมวย 5 ยก
ครบรอบ 1 ปี
ใช่ครับ
พรุ่งนี้วันที่4กันยา
ครับ
อ๋อคุณต่อยครั้งสุดท้ายคือ4กันยาปี 63เจอใคร
ใช่ครับ ต่อยป้อมเพชรครับ
ชนะ
ชนะป้อมเพชรครับ
ที่ทรู
ใช่ครับ
ปีนึงแล้วเหรอ
ปีหนึ่งครับ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไง ต่อยกับไม่ต่อยนี่50-50เลยป่ะหรือว่าเบื่อแล้วหรือว่ายังไง
มันก็น่าเบื่อ มันไม่ได้ต่อยสักที มีแต่ขึ้นแล้วก็เลื่อน ขึ้นแล้วก็เลื่อน มันน่าเบื่อ
ยังมีไฟอยู่ไหม
ถามว่ามีรายการผมก็ซ้อม ผมซ้อมตั้งใจซ้อมตลอด แต่ว่าถ้าไม่มีรายการผมก็ซ้อมมั่ง ไม่ซ้อมมั่ง เล่นของผมไปมั่ง ปล้ำให้น้องไปมั่งมันไม่มีเป้าหมายพี่
ไม่มีเป้าหมาย
ใช่
ถ้ารายการขึ้นปุ๊บเป้าหมายมา
ใช่ครับ ถ้ามีรายการมันก็มีเป้าหมายที่เราจะแบบ จะตั้งใจซ้อมนะ มีรายการวันนี้วันนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือมันไม่มีเป้าหมาย พอแบบ ไอ้ยังขึ้นกับอย่างเมื่อกี้ พอขึ้นปุ๊บ เริ่มมีเป้าหมาย มันก็เริ่มซ้อมแล้ว เริ่มอะไร เก็บตัว เริ่มซ้อม เริ่มอะไรแล้ว พออย่างเงี้ย ไม่กี่วันมาก็ ถอนก็เลื่อน อยู่อย่างเงี้ย
ที่ขึ้นปุ๊บนี่ขึ้นกับใครที่เห็นรายการล่าสุด
สมิงดำครับ
ก็ 24.5 กับ 27
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ตอนแรกจะต่อยวันไหนนะ
วันที่ 25 ครับ
25
ครับ
แล้วเขาก็หายไปแล้ว
ครับ
น้ำหนักตอนนี้เท่าไหร่อะครับที่ธรรมชาติที่สุดปล่อยๆเท่าไหร่
ถ้าปกติถ้าผมได้เคลื่อนร่างกายจริงๆนะครับ เคลื่อนร่างกาย 2-3 ไฟต์เนี่ย 122 ผมต่อยได้นะครับ
122ต่อยได้
ใช่ครับ
แต่ถ้ากลับมาหลังโควิดเนี่ยต้องเท่าไหร่ก่อน
สัก 124 ได้พอดี
24 24 23 24 23ได้หมด
24 23 24 25 ได้
24 ได้ 24แล้วค่อยขยับลดไปลดไปลดไป
ใช่ครับ เพราะว่าผมหยุดนาน ถ้าจะต่อยมันพัก
แต่ต่ำกว่า22เนี่ย
ไม่ได้ ใช่ครับ
ไม่ได้
ถ้าไปต่อยสัก 2 ไฟต์เนี่ย 122 เนี่ยผมทำได้
อุ้ยเพิ่งรู้เหมือนกันว่าพี่เลียมเสนอวันแชมเปี้ยนชิพไปแล้ว
ครับ เสนอ
เพราะว่าโยธินก็เขาคงคิดว่ามีแต่ข่าวว่าที่จริงไม่ใช่นะ
มัน ถ้าพูดถึงเข่าเนี่ยมันเป็นของอาชีพของ FA อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ คือ เราต่อยเราก็ต่อยไปตามสไตล์มวยเข่าครับ แต่ว่าปกติผมก็มีทุกอย่างนะครับ อยู่ที่ว่าจะให้ผมต่อยแบบลักษณะไหนมากกว่า ใช่ครับ คือเราต่อยได้แบบ ลุกได้รับได้นะครับ อยู่ที่ว่า ดูคนดูแลเทรนเนอร์อย่างเงี้ยเขาจะให้ผมต่อยแบบไหน ต่อยแบบมวยเข่า ต่อยแบบมวยถอย หรือต่อยแบบมวยแบบบู๊อะไรเงี้ย ผมก็ต่อยได้ แต่ส่วนมากที่ผมต่อย ผมจะต่อยเป็นลักษณะป้องกันตัว และต่อยเป็นมวยเข่าปล้ำตี คือมันเป็นสไตล์ของ FA Group ครับ
คนที่เป็นแฟนมวยหลายคนยังรออยู่นะโยธินกับพระจันทร์ฉายผมก็ยังรออยู่
ครับ
จะได้ต่อยไม่ได้ต่อยกันสักทีขึ้นถ้าทวนความจำแล้วเดี๋ยวที่พี่เลียมว่า2รอบไหม
2-3 รอบประมาณนี้ แต่ว่าถ้า
3 เลยเหรอรอบแรกที่วะที่โกที่ MotoGP ป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นที่เลื่อนเพราะโควิด
เห็นขึ้นประมาณ 2-3 รอบครับ แต่ว่าพอ
ครั้งที่ 2เราเจ็บ
เนี่ย ใช่ครับครั้งที่2เจ็บ
เจ็บเพราะว่า กระดูกสันหลังป่ะ
ซ้อมครับซ้อมครับซ้อมแล้วมันอุบัติเหตุครับมันเลยเจ็บเลยแบบซ้อมต่อมันเหลืออาทิตย์หนึ่งมันซ้อมต่อไม่ได้
อ่า อ่า
2-3วันผมก็กลัวไปแล้วไม่มีสภาพผมก็เลยตั้งใจถอนดีกว่า
ตอนนั้นเจ็บตรงไหนครับ
น่าจะสะโพกหรือซี่โครงนี่แหละประมาณนี้แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
เจ็บสะโพก อ่า แล้วเคยแล้วขึ้นอีกไหมไม่ได้ขึ้นแล้ว
ก็ยังไม่ได้ขึ้นนะครับยังไม่ได้ขึ้นแต่ก็เห็นแว่วๆว่าจะขึ้นแต่ยังไม่ขึ้น
เออ นี่ถ้ายังไม่ได้ชกอีกสัก2 เดือนเนี่ยเฮียตีจ่าย40,000ไหม
<chuckles> ก็เฮียตี๋แกก็ใจดีนะผมไม่เอากับแกหรอก
<laughs>
ผมเอากับแกมาเยอะแล้ว
เพราะแกอยากช่วย <chuckles>
ใช่แกอยากช่วยผมอยู่ครับ
เออเออเอออ๋อตอนนี้เฮียตีก็ยังไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยอะไรกันมาก
ครับก็ว่างๆผมก็เข้าไปเล่นกับแกอยู่เรื่อยๆครับ
อืม
ผมไปเล่น
เออเออแกใจดีนะ
กับแก ใช่แกใจดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับ